นู่นภูเขาลูกเล็กลูกน้อยน่ะมีหลายลูกอยู่ เดนมาร์ก วันอาทิตย์เนาะพี่น้อง บรรยากาศสวยมากท้องฟ้า แจ่มใส นี่เราก็มาอยู่ ที่ Naskov ที่ Naskov พี่น้องจ้าวันนี้เนาะ พามาเที่ยว พามาเที่ยว เป็นเอ่อเป็นหินที่ขึ้นชื่อของเดนของของเมืองNaskov ได้ยินเสียง มันมีเสียงอ่ะ ได้ยินเสียงไหมพี่น้อง บรรยากาศดีมากเราเดินมาไม่ไกลมาก แล้วก็เสียค่าจอดรถ <laughs> เสียค่าจอดรถนิดหน่อย สวยมากพี่น้อง สวยมากๆเลย อากาศดีมาก บอกเลยว่าอากาศดีมาก แล้วก็เราจะมีท่าเรือ มีท่าเรือข้ามฟาก เรือไปพี่นี เรือกำลังไปจ้ะ แอบถ่าย แอบถ่าย แอบถ่ายสาวๆ
No, we have to be
Yeah.
Vi må skal bare
<laughs> อีคามบาฟอบี บรรยากาศดีมากพี่น้อง โอ้ยสุดยอด สุดยอด มีความสุขมาก นั่นน่ะ แกอยากไป นั่นน่ะ Gravhøje ตรงนั้น ภูเขาน้อย เนี่ย ลูกนี้ จะไปลูกนี้จ้ะ เดี๋ยวจะเดินกันไป เป็นการ พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสวนผักคะน้าของเราเองนะพี่น้องนะ สวนผักคะน้าเราเอง กวางตุ้งหรือผักคะน้าเนาะพี่น้อง เยอะมากพูนเป็นดง เป็นดงเลย แต่ข้างหน้านี่ สวยมากนะจ๊ะ กำลังพอดีกินเลยพี่น้อง ยังไม่แก่นะจ๊ะ เป็นดงเลยเหลืองอลาม เหลืองอลาม เหลืองอุยหุยเลยพี่น้อง เราก็จะไปเป็นเหมือนกับเอ่อที่ฝังศพอะไรสักอย่างนี่แหละ เราก็จะไปดูกัน วันนี้พามาเที่ยว เที่ยวให้คุ้มเลยจ้ะ เที่ยวให้คุ้มเลยหลังจากมางานโรงเรียนเนาะ มางานโรงเรียนเราก็แอบ <laughs> บ่ได้แอบคือครูปล่อยประมาณเที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งแล้วก็พากันสะเงาะสะแงะมาเล่นมาเที่ยวพี่น้อง อีกคนนึงน่าจะขึ้นไปแล้วอ่ะ พี่นี ขึ้นไปแล้วอยู่บนยอดเลยจ้ะ เดี๋ยวให้ดูเนาะคนนึงขึ้นไปแล้ว พี่น้อง อุ้ยมีนก นกเขาไม่ใช่นกเรา บรรยากาศดีมากเลยพี่น้องพูนบ่ได้ไกลเลยจ้าจากหินเมื่อกี้นี่เนาะ เวลาเราไปยืนอยู่กลางจุดจุดกลางตรงหินน่ะ มันจะมีเสียงฮึมกระหึ่มกระหึ่มมากไหมพี่น้อง เสียงดีดี ก็จะไปทัศนศึกษา ทัศนาจรค่ะ ฮะ จะมีสลักอะไรไหมอ่ะ ไม่มีใช่ไหม เป็นตอเฉยๆหลักกิโลแน่เลย หลักกิโลอ่ะพี่น้อง
ไม่ใช่ มีข้างล่าง
ดอกอะไรไม่รู้ ดอกเอียง ดอกอะไรไม่รู้ ไม่รู้เลยดอกอะไร แต่ตรงนั้น ไอ้เหลืองๆนั่นคือผักเราเองนะพี่น้อง ผักเราเองทั้งหมดเลย
ไม่น่ามีต้นนี้เลย